ในโลกฟุตบอล ชื่อของราฟาเอล เบนิเตซมักจะถูกจดจำในฐานะกุนซือผู้สร้างปาฏิหาริย์ที่อิสตันบูล และวางรากฐานให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นสโมสรระดับแถวหน้าแห่งยุโรป แต่วันนี้เขากำลังส่งสัญญาณสำคัญว่า เรื่องราวของเขายังไม่จบ และเขาอาจจะกลับมาโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆ ที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด วันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษจากการให้สัมภาษณ์ของชายผู้เป็นตำนานแห่งแอนฟิลด์ ราฟาเอล เบนิเตซ กุนซือชาวสเปนผู้พาลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสุดดราม่าที่อิสตันบูลเมื่อปี สองพันห้า และสร้างรากฐานที่ทำให้หงส์แดงกลายเป็นสโมสรระดับมหาอำนาจในยุโรป แต่สิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดคือ เบนิเตซยังไม่คิดที่จะวางมือ และเจ้าตัวประกาศชัดว่า ผมยังอยากกลับมาคุมทีมในอังกฤษอีกครั้ง เมื่อเราย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ตอนที่ราฟาเอล เบนิเตซก้าวเท้าเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ สถานการณ์ของลิเวอร์พูลในเวลานั้นแตกต่างจากปัจจุบันอย่างสิ้นเชิงครับ สโมสรไม่ได้มีงบประมาณมหาศาล ไม่ได้มีสนามที่ทันสมัยอย่างที่เห็นกันในทุกวันนี้ แม้แต่ห้องทำงานของทีมงานบางส่วนก็ยังเป็นเพียงเกสต์เฮาส์เก่าที่ถูกดัดแปลงขึ้นมาใช้แบบเรียบง่าย แต่ภายใต้ข้อจำกัดมากมายเหล่านี้ เบนิเตซก็เริ่มต้นภารกิจครั้งสำคัญในการคืนชีพสโมสร เขาเข้ามาพร้อมกับวิสัยทัศน์และความคิดแบบโค้ชครู ที่ต้องการปรับโครงสร้างใหม่ทั้งหมด ตั้งแต่การจัดการเบื้องหลังไปจนถึงแนวทางการเล่นในสนาม งบเสริมทัพต่อปีของเขามีเพียงราว ยี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งลดลงเหลือแค่ สิบเจ็ด ล้านปอนด์ในปีสุดท้าย แต่คู่แข่งตรงข้ามกลับทุ่มงบมหาศาล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเวนรูนี่ และกองหลังอย่างรีโอเฟอร์ดินานด์ด้วยค่าตัวสถิติ ขณะที่เชลซีของโรมันอับราโมวิชก็เทเงินไม่อั้นเข้าสู่ตลาดนักเตะ เบนิเตซเล่าว่านั่นคือช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลต้องคิดต่าง ต้องหาวิธีแข่งขันโดยไม่พึ่งเงินทองมหาศาล และนี่เองที่ทำให้ทีมของเขาเต็มไปด้วยการเสี่ยง การซื้อขายที่พลาดแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ทุกการตัดสินใจต้องแม่นยำที่สุด หนึ่งในตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือการคว้าตัวเฟอร์นันโด ตอเรส เขาจำได้ดีถึงการบินด่วนไปมาดริดเพื่อเร่งปิดดีล พร้อมกับย้ำกับบอร์ดว่าต้องเซ็นตอนนี้ทันที สิ่งที่ทำให้เบนิเตซโดดเด่นไม่ใช่แค่การวางแท็กติก แต่ยังเป็นสไตล์การทำงานที่เข้มงวด เขาเคยบอกนักเตะว่า ถ้าทำได้ สิบ ประตู ทำไมจะไม่ได้ สิบห้า ประตู แนวทางนี้ทำให้ลูกทีมบางคนรู้สึกกดดันในตอนนั้น แต่เมื่อเวลาผ่านไป นักเตะที่ผันตัวไปเป็นโค้ชเองกลับยอมรับว่าคำสอนของเบนิเตซคือสิ่งที่ผลักดันให้พวกเขาเติบโต และผลลัพธ์ของความเข้มงวดนั้นก็คือลิเวอร์พูลที่แม้จะมีทรัพยากรน้อยกว่า แต่ก็สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี สองพันห้า เอฟ เอ คัพในปี สองพันหก และผ่านเข้ารอบลึกในยุโรปอยู่เสมอ ทำให้แฟนบอลทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ต่างต้องยอมรับว่าเบนิเตซคือหนึ่งในผู้ที่เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าสโมสรแห่งนี้ ให้กลับมาอยู่ในแถวหน้าของยุโรปอย่างแท้จริง เมื่อมองย้อนกลับไปยังลิเวอร์พูลในปี สองพันสี่ กับลิเวอร์พูลในปี สองพันยี่สิบห้า มันแทบจะเป็นคนละโลกกันเลยครับ ปัจจุบันสโมสรสามารถทุ่มงบกว่า สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อดึงแข้งระดับโลกเข้ามาเสริมทีม แต่เบนิเตซย้ำชัดว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะรากฐานที่เราเริ่มวางไว้ตั้งแต่วันแรกที่มาถึง เขาเล่าว่าตอนนั้นแฟนบอลบางส่วนอาจจะลืมไปแล้วว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ใกล้เคียงกับการลุ้นแชมป์ลีกเลย ช่องว่างระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีถึง สามสิบ คะแนน และการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็เพิ่งเป็นครั้งที่ สอง เท่านั้นในประวัติศาสตร์สโมสรสมัยใหม่ แต่ด้วยการสร้างระบบ การวางแผนระยะยาว และการตัดสินใจที่เสี่ยงแต่แม่นยำ ลิเวอร์พูลก็กลับมาอยู่ในจุดที่พร้อมท้าทายทีมใหญ่ได้อีกครั้ง หนึ่งในโมเมนต์ที่เบนิเตซยังจำได้แม่นคือการคว้าตัวเอลนินโย เฟอร์นันโด ตอเรส จากแอตเลติโกมาดริด ซึ่งเขาบอกว่าต้องรีบปิดดีลอย่างเร่งด่วนเพราะไม่อยากพลาด และการเซ็นสัญญาครั้งนั้นกลายเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่พาลิเวอร์พูลต่อกรกับทีมยักษ์ใหญ่ได้อย่างสูสี นอกจากนั้นสิ่งที่อยู่ในใจแฟนบอลตลอดกาลก็คือปาฏิหาริย์อิสตันบูลปี สองพันห้า ที่ลิเวอร์พูลตามหลัง เอ ซี มิลาน ศูนย์ต่อสาม ก่อนพลิกกลับมาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบเหลือเชื่อ เบนิเตซยอมรับว่าแม้เวลาจะผ่านมานานกว่า ยี่สิบ ปี แต่ไม่ว่าที่ไหนก็ยังมีแฟนบอลเข้ามาพูดถึงคืนนั้น หลายคนถึงขั้นร้องไห้เมื่อเอ่ยถึง และบางครั้งก็พูดอย่างติดตลกว่า มันคือวันที่ดีที่สุดในชีวิต จนเจ้าตัวต้องเตือนว่าพูดเบาๆหน่อย ภรรยาของคุณยืนอยู่ข้างๆนะ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนชัดว่าถึงแม้ลิเวอร์พูลในยุคปัจจุบันจะเต็มไปด้วยเงินทุนและโครงสร้างระดับโลก แต่สิ่งที่ทำให้สโมสรยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ ไม่ใช่เพียงเงินทอง หากแต่คือหัวใจ ความมุ่งมั่น และความเสียสละของคนที่เชื่อมั่นว่าลิเวอร์พูลสามารถกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง และสำหรับราฟาเอล เบนิเตซ หัวใจของเขายังคงเต้นแรงทุกครั้งที่พูดถึงสโมสรแห่งนี้ เส้นทางของราฟาเอล เบนิเตซกับลิเวอร์พูลไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา หลังจากพาทีมประสบความสำเร็จในยุคแรก เขาก็ต้องเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่ในสโมสร เมื่อเจ้าของทีมชาวอเมริกันอย่างทอม ฮิกส์และจอร์จ จิเลตเข้ามาบริหารสโมสร พร้อมคำมั่นสัญญาว่าจะยกระดับหงส์แดงให้ยิ่งใหญ่ แต่ความจริงกลับตรงกันข้าม พวกเขาไม่สามารถจัดการการเงินได้ดีพอ จนสโมสรเกือบเข้าสู่ภาวะล้มละลาย เบนิเตซเล่าว่า มันคือช่วงเวลาที่เราต้องปกป้องสิ่งที่สร้างมาก่อนหน้า แต่คนภายนอกไม่สามารถมองเห็นได้ชัดว่ามันยากลำบากแค่ไหน และในขณะเดียวกัน เขาก็มีข้อเสนอจากทั้งเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่พร้อมอ้าแขนรับ แต่ด้วยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับลิเวอร์พูลเขาจึงเลือกที่จะอยู่ต่อ แม้จะรู้ว่าเป็นทางเลือกที่ยากลำบากก็ตาม เขายอมรับด้วยว่าตัวเองเป็นผู้จัดการทีมที่เรียกร้องสูง บางครั้งนักเตะอาจรู้สึกว่าถูกกดดันมากเกินไป แต่ความจริงคือเขาต้องการผลักดันทุกคนให้ไปถึงศักยภาพที่สูงที่สุด ตัวอย่างชัดเจนคือบรรดาลูกทีมที่ต่อมาผันตัวมาเป็นผู้จัดการทีม ต่างพูดตรงกันว่า สิ่งที่ราฟาสอนมันถูกต้องจริงๆ เพียงแต่ในตอนนั้นเราอาจยังไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลจดจำเบนิเตซได้ไม่ใช่เพียงถ้วยรางวัล หากแต่เป็นบุคลิกนักสู้ที่ไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ยุติธรรมในวงการฟุตบอล เขาเป็นคนที่กล้าท้าชนทั้งเชลซีของมูรินโญ่และแมนยูไนเต็ดของเฟอร์กูสัน ในยุคที่ทั้งสองทีมคือมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของลีก จนกลายเป็นยุคแห่งการแข่งขันอันดุเดือดที่แฟนบอลยังพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ แม้สุดท้าย เส้นทางของเขากับลิเวอร์พูลจะต้องแยกจากกัน แต่มันก็ทำให้แฟนบอลทั่วโลกยอมรับว่า นี่คือกุนซือที่มีหัวใจเต็มเปี่ยม และเป็นหนึ่งในผู้วางรากฐานสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน แม้อายุของรายาเอล เบนิเตซจะล่วงเลยมาถึง หกสิบห้า ปีแล้ว แต่สิ่งที่เขายืนยันชัดเจนก็คือ ไฟในการคุมทีมฟุตบอลยังคงลุกโชน เขาไม่ต้องการให้ผู้คนมองว่าเขาคือกุนซือที่ผ่านยุครุ่งเรืองและหมดบทบาทไปแล้ว ตรงกันข้าม เขากล่าวว่า ผมยังอยากคุมทีม โดยเฉพาะในอังกฤษและยุโรป ผมไม่อยากให้ใครคิดว่าผมจบแล้ว เพราะผมยังพัฒนาอยู่เสมอ คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นว่าสำหรับเบนิเตซแล้ว ฟุตบอลไม่ใช่เพียงอาชีพ แต่เป็นเหมือนชีวิตและวิถีทางที่เขาเลือกเดิน เขาเชื่อว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาจากทั้งบาเลนเซีย ลิเวอร์พูล นิวคาสเซิล และแม้แต่ช่วงสั้นๆกับเชลซี อินเตอร์ มิลาน และเรอัลมาดริด ล้วนทำให้เขามีเครื่องมือมากพอที่จะกลับมาสร้างผลงานได้อีกครั้ง แม้หลายคนจะจดจำเขาจากการคุมทีมลิเวอร์พูล แต่ความจริงคือเบนิเตซคือกุนซือที่กล้ารับความท้าทายใหม่ๆเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการย้ายไปคุมเอเวอร์ตัน ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับตรงๆว่า มันอาจเป็นการตัดสินใจที่ถูกคนแต่ผิดเวลา เพราะด้วยงบเสริมทัพเพียง สอง ล้านปอนด์ มันแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างทีมในแบบที่เขาต้องการ และสุดท้ายโปรเจกต์ก็ต้องยุติลงอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญกว่าคือ หัวใจของเขายังคงยึดโยงกับลิเวอร์พูลเสมอ เขากล่าวด้วยรอยยิ้มว่า ผมอยู่กับลิเวอร์พูลถึง หก ปี แต่คุมเอเวอร์ตันแค่ สาม เดือน ดังนั้นแน่นอนว่าผมอยากให้ลิเวอร์พูลชนะเสมอ ประโยคนี้ไม่เพียงทำให้แฟนหงส์แดงอบอุ่นหัวใจ แต่ยังตอกย้ำว่าตำนานของราฟาเบนิเตซ และสโมสรแห่งนี้ไม่มีวันจางหาย และเมื่อเจ้าตัวยังประกาศชัดว่า ผมยังไม่หมดไฟ ก็เป็นไปได้ว่า อีกไม่นาน เราอาจได้เห็นการกลับมาของกุนซือชาวสเปนคนนี้ในพรีเมียร์ลีก หรือเวทีใหญ่ยุโรปอีกครั้ง เพื่อเขียนบทใหม่ในเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ที่ยังไม่ถึงบทสรุปสุดท้าย และนี่คือเรื่องราวจากปากของราฟาเอล เบนิเตซ ตำนานกุนซือผู้ไม่เคยหมดไฟ วันนี้เขาอาจจะเป็นผู้ชมในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ แต่หัวใจและวิญญาณของเขายังอยู่เคียงข้างลิเวอร์พูลเสมอ แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่เหมาะจะเปิดบ้านต้อนรับราฟาเบนิเตซกลับมาอีกครั้ง คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและการวิเคราะห์สุดเข้มข้นจากโลกฟุตบอล เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ